สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก หนองคายนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จะเป็นวันที่ 6 มีนาคม 2567 ก็เช้านี้ ผมก็จะพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชม ลูก ทุเรียนสาวปีแรกนะครับ ของทางสวนทุ่งเศรษฐีนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ เขาก็มีอายุได้ ประมาณเฉลี่ยประมาณ 30 วันแล้วนะครับหลัง ดอกบาน ก็หลังจาก คลิปที่แล้ว ผมก็ได้ลง ไว้สำหรับ ลูกทุเรียน ซึ่งเราก็จะมาดู การ พัฒนาการเจริญ เติบโตของเขาว่า เขาจะมีการพัฒนา แล้วก็ เจริญเติบโต ได้ มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สำหรับ เช้าวันนี้ ผมก็จะได้ทำการ ฉีด บำรุง ลูกแล้วก็ฉีดพ่น อาหารเสริม ให้สำหรับ ลูกทุเรียน ซึ่งมีอายุได้30 วันนะครับ ก่อนที่จะทำการ ฉีด พ่น อาหารเสริมบำรุงผลให้เขาก็เดี๋ยวผมพา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปชม ลูกทุเรียน สาวปีแรกนะครับของที่สวนอายุ30 วัน หลังจากดอกบานนะครับ เดี๋ยวไปชม พร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ ครับ ก็มาชม ลูกทุเรียนสาว ที่เอา ลูกปีแรกนะครับสำหรับต้นนี้ก็ อายุ5 ปีนะครับ ก็ ลูกเขาตอนนี้ก็อายุได้ เฉลี่ยประมาณ30 วันนะครับ ก็มาชม ลูกทุเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ ถึงการพัฒนานะครับ ครับ ก็ เทียบแล้วก็น่าจะเกือบ ไข่ห่านแล้วนะครับสำหรับลูกนี้ ก็ รู้สึกพอใจนะครับ ก็ได้เห็นนะครับ ทุเรียนลูกแรกของที่สวนนะครับ ใหญ่มากครับใหญ่เท่า ตอนนี้ก็เท่าไข่ไก่แล้ว หนามก็ สึก เขียวดีครับหนาม เขียวดีครับ ครับ นี่ก็ เหมือนกันครับอันนี้ก็ เท่าไข่ไก่ละนี่ เท่าไข่ไก่ ก็ เท่าไข่เป็ดแล้วครับ นี่ ก็จะเฉลี่ย อายุประมาณ30วันนะครับ ก็มีดอก รุ่นน้องโผล่มาด้วยนะครับสำหรับกิ่งนี้ ถ้ากิ่งนี้เขายัง ไม่มีดอกนะครับ ก็ถ้าเขาจะเอาไว้นะครับถ้าติดก็ ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับสำหรับกิ่งนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับลูกทุเรียน ลูกแรก ของที่สวนทุ่งเศรษฐีนะครับ สำหรับตัวผมก็ ถือว่าพอใจครับ สำหรับทุเรียน สาวปีแรกอายุ5ปี ซึ่งเอาไว้ ดอกแล้วก็ลูกในปีแรกนะครับ ก็โตขนาดนี้ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับสวนเล็ก เรา ต่อไปนี้ก็ต้องจัดการแล้วก็ดูแลบำรุงรักษา ให้เขา ดีๆกันต่อไป ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ช่วยกัน ลุ้น ติดตาม การพัฒนาของ ลูกทุเรียน สาวลูกแรกของที่สวนนะครับ ก็ในส่วน การบำรุงรักษา ดูแลของ ลูกทุเรียน สาวนะครับผ่านมา ก็ ในระยะ ไข่ไก่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ 2-3 วันนี้ผมก็ได้ทำการ ให้ปุ๋ยทางดินนะครับก็ ใส่ปุ๋ยทางดิน โดยผมก็ใส่สูตรเสมอนะครับ ให้เขาทางดินก็คือสูตร16 16นะครับ ก็ ให้เขาในปริมาณที่ประมาณ 300 กรัมนะครับ3 ขีด ถึง4 ขีดนะครับ ก็ไม่ใส่ปริมาณที่เยอะนะครับ อันนี้ก็ใส่ เพื่อบำรุงผล เขานะครับเพื่อ ดันทรงให้เขา สวยนะครับ ไม่เป็นตูดเป็ดแล้วก็ ไม่หนามเขาเขียวนะครับ ในส่วนของลูกนะครับ ผมก็ได้ทำการ ฉีดพ่นเหมือนกันนะครับ ก็ 5-7 วันก็ ทำการฉีดพ่น1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับวันนี้ว่าที่ฉีดพ่นบำรุงผลนั้นก็มีตัวไหนกันบ้างนะครับสำหรับ ที่สวนผมใช้นะครับ ส่วน ฉีดพ่นทางใบ ก็เดี๋ยว คลิปหน้า เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆ พี่น้องๆได้ชมกันนะครับว่าที่สวนผม ฉีดตัวไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็น ดอกรุ่นน้องนะครับสำหรับกิ่งนี้ ซึ่งก็เป็นดอกมา ก็กิ่งนี้ก็ไม่มี ลูกนะครับ ก็ เหมือนกันครับถ้าติดก็จะเอาไว้ ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าติดก็ถือว่าเป็นกำไร ของเราไปนะครับ นี่ครับ ลูกทุเรียน อายุ30 วัน ส่วนนะครับผมก็แต่งไปเกือบขาดแล้วนะครับ ก็ยัง ก็รอให้เขาโต อีกนะครับ เท่ากระป๋องนมนะครับถึงจะแต่งขาด อันนี้ก็ ค่อยแต่งไปเรื่อยนะครับลูกไหนทรง ไม่สวย ก็ แต่ง ทยอยแต่งไปเรื่อยนะครับ ครับทรงสวยครับ ทรงเป็นลูกข่าง ยาว ตูดแหลมดีนะครับ ครับ ก็มีดอกรุ่นน้อง ด้วยนะครับ ทุเรียนสาว ก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับก็จะค่อนข้าง ออกยังไม่สม่ำเสมอกันหลายรุ่นนะครับ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ทุเรียนลูกทุเรียนสาวในปีแรกของที่สวนนะครับ ก็ การพัฒนา ของเขาก็เป็นไปด้วยดีนะครับ ผ่านไปได้30วัน หลังดอกบานนะครับถือว่าสวยหนามเขียวดีนะครับสำหรับต้นนี้ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปชมอีก ต้นหนึ่งกันนะครับ ก็มาชม ลูกทุเรียน อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กหน่อยลงมาหน่อยนะครับก็ติดไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับต้นนี้ ก็ คงต้นนี้ก็ไว้คงเอาไว้ประมาณ 4-5 ลูกนะครับ พอเป็นทุเรียนสาว ก็หัดให้เขาเอาไว้นะครับ นี่ครับ ทรง อันนี้ก็ตัดแต่งแล้ว ก็เหลือไว้ทรงที่ พอสวยแล้วก็ ใช้ได้นะครับ ก็ติดไม่ค่อยเยอะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ เพราะว่าต้นค่อนข้างเล็กแต่ว่าอายุเขาได้นะครับ5 ปี ก็มีลูกให้เราได้ชม กันในปีแรกนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ เหมือนกันนะครับ ก็ มีแต่ง ไปบ้างแล้วนะครับ ครับ ไข่ไก่ เบอร์เล็กนะครับ อันนี้ อายุก็น่าจะอยู่ประมาณ20 วัน นะครับ20 วัน 25 วันต้นนี้ ก็มีดอก รุ่นน้องมาเหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ก็ยังไม่มีเป็นดอกนะครับก็เพิ่งเป็น สำหรับรุ่นน้องมานะครับ สำหรับต้นนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ ขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ไปฉีดพ่นอาหารเสริม ให้ลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ด้วยกันเลยนะครับสำหรับการฉีดพ่น ยาปุ๋ยให้ อาหารเสริมแล้วก็บำรุงผลลูกทุเรียนนะครับ เดี๋ยวไป พร้อมๆกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชม การผสมยานะครับสำหรับฉีดบำรุง ผลทุเรียนนะครับ ฉีดบำรุง เสริมให้อาหารสำหรับลูกทุเรียนนะครับ สำหรับที่สวนทุ่งเศรษฐีที่สวนผมนี้ใช้นะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะใช้อะโทนิกนะครับ ก็ ใช้ในปริมาณ 10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ นี้ก็จะ ช่วย บำรุงผลขยายผลเขานะครับลดการหลุดร่วงนะครับ แรกก็จะเป็นอะโทนิกนะครับ ที่สองก็ ใช้เสริมให้เขานะครับ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ธาตุรองธาตุเสริม 5 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตาส่วน 5 กรัมนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร ต่อไปที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น แคลเซียมโบรอนนะครับ ตราส่วนในการใช้ก็ อยู่ที่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ก็ ตัวสุดท้ายก็ใส่ อย่างหนึ่งนะครับ จะเป็น สารจับใบนะครับ ใส่ไปนะครับ 5 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ก็ ประมาณนี้ครับที่ใส่ สำหรับฉีด พ่นบำรุงผล ก็ให้อาหาร เสริม ให้สำหรับลูกทุเรียน นะครับ ก็เสร็จก็ ผสมเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวไป ฉีดพ่น กันนะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็ผสม ปุ๋ยพ่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับปุ๋ย ก็อาหารเสริมให้สำหรับลูกทุเรียนนะครับต่อไปก็จะมาทำการพ่นนะครับ ซึ่ง ในการพ่นอาหาร เสริมบำรุงผลให้ลูกทุเรียนที่สวนนะครับก็จะพ่น ทุกๆ 5-7 วันนะครับต่อ1ครั้งนะครับเพื่อบำรุง ผลให้เขาขยาย ผลที่ดีแล้วก็ทรง ดีแล้วก็ป้องกันการหลุดร่วงของลูกเขานะครับ แล้วก็ ในการฉีดก็ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวฉีดเลยนะครับก็ฉีดใส่บริเวณ ลูกของเขานะครับ ให้ลูกเพื่อให้ลูกของเขา ได้รับ ธาตุอาหาร ได้ดีนะครับ พอฉีด ใส่ที่ขั้วเขาด้วยนะครับ ที่ใต้กิ่ง ก็ ถ้าเราฉีดบำรุงผลเขาอย่างสม่ำเสมอ หนามเขาก็จะเขียวดีนะครับ แล้วก็ไม่ร่วงนะครับ หนาม ลูกของเขาก็จะเขียว ดีแล้วก็ได้ เจริญเติบโตที่ดีนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ฉีดพ่นให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวฉีดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับหลังจาก การฉีดพ่น อาหารเสริมบำรุงผลให้เขานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ฉีดพ่นให้เสร็จก่อนนะครับ ครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ฉีดพ่น อาหารบำรุง ลูกทุเรียน ให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเขียว ดูสวยดีนะครับ ก็ทุก7วันนะครับ 5-7 วันก็จะฉีดครั้งหนึ่ง เพื่อบำรุงผล ให้เขาทรงสวยแล้วก็ลดการรุดร่วงแล้วก็ ให้หนามเขาเขียวดีนะครับ ไม่เป็นหนามแดงนะครับ ก็ จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ การฉีดพ่น บำรุง อาหารเสริมให้ลูกทุเรียน อ่อนนะครับ สำหรับ อายุทุเรียน ก็อยู่ที่ 30 วันนะครับสำหรับที่สวนผมนี้ ก็ยังไงผมก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับที่คอยติดตามแล้วก็ รับชมแล้วก็ ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับทุเรียนสาวปีแรกที่เอาลูกนะครับสำหรับ ลูกทุเรียนลูกแรกของที่สวน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุก จังหวัดหนองคายนะครับ ว่า จะ ได้ลูกให้เราได้ชิม กัน มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคอยลุ้นแล้วก็ติดตามแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้สำหรับ ลูกทุเรียน สาวลูกแรกของที่สวนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาต ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณแล้วก็ ขอสวัสดี บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม